เขาไม่คืนให้ง่ายๆแน่นอน เราดูเคสเฉพาะของทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ทางอเมริกาก็ติดต่อกลับมาว่า จะคืนให้นะ แต่ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนิดหน่อย โดยอันดับแรกเขาบอกก่อนเลยว่าการโจรกรรม ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ครั้งนั้น เจ้าหน้าที่สหรัฐหรือทหารสหรัฐไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ และที่สำคัญเมื่อคืนให้แล้วเนี่ย ฝ่ายไทยจะต้องมีของแลกเปลี่ยน เป็นโบราณวัตถุที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์และนักโบราณคดีตีมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
นั่นเท่ากับว่าเราก็ไม่ได้สุดท้ายอะต่อจะให้ได้ทับหลังคืนอะเราก็ต้องเสียวัตถุโบราณชิ้นอื่นไปอยู่ดี
นั่นแหละ แล้วมีหรือที่คนไทยจะยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แน่นอนฝ่ายไทยไม่ยอม
ไม่ได้มีแค่คนไทยที่เรียกร้องชาวต่างชาติที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยก็มีการกดดันให้คืนทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์กลับไทยเช่นกัน
เรื่องนี้ก็เรียกว่ายึกยักกันไปมาจนกระทั่งถึงปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อยู่ๆสถาบันศิลปะแห่งนครชิคาโกก็ยอมคืนทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ให้ประเทศไทยโดยปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เป็นการปิดฉากมหากาพย์การทวงคืนโบราณวัตถุที่กินเวลานานหลายสิบปี